ตาตู
อุ้ยหำ ใครหำซะเนาะ อันนั้นตัวเมีย อุ้ยอันตัวนั้น อันสามี
พี่หลงไปไหนพี่หลง
เฮ้ย
พี่หลงกับไปน้ำ
ซื้อหลงมาซื้อหลง
นะครับนี่ครับนี่ครับ
เจเห็นแล้ว
สร้างเป็นลูกให้กับไปมา
อืม
ไปเข้าไปแม่อยู่บ้านลูกพามา มาไป
นั่งนั่ง
ตัวใหญ่ออกเลยอ่ะ
ดูหน้าดีขาวขาวเลยอ่ะ
จ้า
ดูนี่ก่อนทวนก่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
อืม
สั้น ซื้อได้เดี๋ยวห้องไปซื้อ
ตัวหน้าของมันจากปาก มันห่างเหรอ
มันหมักเล่นอยู่ที่ขี้ดินเดี๋ยวเลย
มันเอาขี้ดินใส่
ไอ้หมิงเป็นตัวผู้
แม่หมิงมันกัดปะ
อืมบ่กัดบ่
ย่านกู
น้อยน้อย
อีหมิง มันมายอมคนสายอย่าง มันกัดไหม
แม่เบิ้งนางอยู่ช่องหลังค่ะ
มันขี้ดินออกไปแล้ว อามิง
อามิงมันอยากขอกินน้ำ
เห็นก็มันมาเสือเสือเมย์
อยากสั่งให้หัวลูกแมวอ่ะ มันมีวัน
ขี้ดินไหลออกมา
มันขอทาตลอด
มันดูดเข้าไป เออดูคิดตัวทุกคนใส่เครื่อง เออมันแตก แต่ว่าใส่เข้าไปอ่ะ
นี่แม่จานตัวนี้มันคือขี้ดื้อ
ครับ ตัวใหญ่ซื้ออย่างนะลาบอกลูก
อีหน่อย
อีน้อยลูกมันซื้ออย่างครับ
อามิง
มิ่ง
เล็บมัน
ซื้อแม่พังหางดีกับพายมิ่งมงคล
แม่ อินอามิงโคปจ้างนาหักตัว
อ่าเอาอย่างตัวเล็กขี้ดื้อ <laughs> เย้ นอนเกียกขี้ตมแล้ว เอาเอา
แม่มันแก่แล้วแม่
เออเออเออแม่ดึงไปถูต้นไม้แล้ว เอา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  เอาลูกก็ดึงแม่แม่ก็ดึงลูก
แล้วมิ่งดอกบอกว่า
โอ้ใส่สีมันเป็นแป้ง หรือเปล่า
ไม่ใช่เลย
เป็นแป้งของตาก แม่ค่ะบัวมันกินน้ำจืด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 
เอาเอาเอานอนแล้ว นอนลงแล้ว นอนลงแล้ว
แม่แม่มันคือบ่นอน
อืม
พอแล้วไปพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
หมดคันไฟ
แม่จะแม่จะ
นี่
จ้าอาไปให้สั่ง ระวังหมดนะลูกระวังหมดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังหมดนะครับ
มันบอก
ระวังหมดนะครับระวังหมดนะลูกระวังหมดนะถอยถอยถอย เตือนเท่ให้น้องแน่เอาน้องไปน้ำเด้ออย่าเหยียบอันนี้ โอ้ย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 
วิ่งวิ่งวิ่ง ทำมันเลนก่อนถ้ามันไปพูด ไปไปเล่นไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่น อย่าไปเหยียบอันเติ้นอย่าไปเหยียบอันตา
มันต้องกินก่อน
อืม
ยายยาย
อืมอืมเอา
ยายแม่มือ
เอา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  เอาละเอาละอยู่นั่นแหละโมจะโมมีหมดพอแล้ว
แล้ว
ขอบคุณครับกันครับ
เอาเบียร์ใส่มือเมียเบียร์ใส่มือเออ
อ่ะขอบคุณครับก่อนครับขอบคุณครับก่อนครับ
มันจะดูดเอาเบียร์ใส่มือ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับก่อันครับ
บ มันจะเป็นยังไงเตือน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เบียร์ใส่มือมันจะดูดเอามือเธอเอามิ
อ่ะ อ่ะ เอาอีหลายคือว่า
ครับ
อ่ะมิงขอบคุณครับก่อนติเขาบอกเป็นสิเหรอ
นี่ขอบคุณครับ มิงครับ นี่เขาบอกว่าให้มิงขอบคุณครับ
อ่ะอย่าพึ่งให้อย่าพึ่งให้อย่าพึ่ง
โอ้ไม่ได้
มันจะดูดโล่งไป
ให้
ลมมีลมเหรอ
เออ
มันเป็นไหนครับนี่
เย็นมากเลย
หนูอะไรขอบคุณครับแน
ยิ้มตาม่ แบมือแบมือให้มันแบ
โอ้ ยโอ้ยได้
เออโอ้ยเบิ่งเหยียบน้องพี่เจไหม เงียบเงียบเงียบ
นี่นี่ นี่นี่หามีก่อน
โยมมึงจงแบมือ
เติ้นว่าอุ้มน้องเลยอุ้มน้อง
ไม่ยาน โอ้ยเย็น แม่อยากเกาอีกเย็นน่ะแม่อยากให้มันด
ยายให้ไหมอ่ะยายแบมือ เอามาให้ผ้าให้มาเอามาให้มาให้เด้อเด้อ
ี อ้าว
เด้อ
เติ้นหันหน้ามาหาแม่ดิ เติ้นหาถ้าน้องหันนะ เบิ้งเบิ้ง
โอ้โห
เบิ้งยกออก
เบมือแบบนี้มันเบีย
ไม่ยอม
เอาเจไปยืนก่อนเจ
แม่มากิน
มันยายกลัวเลย
ไปยืน
ลูกอมน้ำไหนบอกแม่เราขอจับมันมิ่งไหนบอก
อ่ะ อ่ะ
แม่เราขอจับมิ่งไหนบอก
อุ้ยมันอันนั้นแข็งอ่ะ
มิ่งอามิ่ง อีแม่เราขอจับมันมิ่งไหนบอก
ยายกลัวเหรอ
แม่
มันไม่ทำร้าย
เราขอจับตัวมิ่งไหนบอก
ได้ครับ
เย็นเย็น ไป
อันหนึ่งเดียวไปยืนมาถ่ายรูปให้
ยายไปให้มันกันเด้อ
บ่มีฉันไม่มีแล้วนี่ไอ้อ้วน
มาเดี๋ยวให้อีก
โอ้มันดูดคนมัน
ไปละไปละ
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนน้อยน้อยอ่ะอ้วนน้อยน้อย
อืมอืม
ไอ้อ้วนน้อยน้อย ไอ้อ้วน อ้วนน้อยน้อย
ขั้นดากไง
มันดูเดี๋ยวว่าโอ้โห น่าจะอร่อย
เฮ้ย อย่างมันดูดกดแห้งเลยโอ้ย เออ แม่ตลาดสั่งมันเดือด แม่ข้าดึกเล็กหน่อยเอาหยาให้อีหน่อยกินบ่ไหลนะ
อุ๊ยตกใจ
ขับก่อน ขับก่อน
ครับกับ
สั่งคือวิตามินซี
ครับ
นี่นะนี่นะ
เบียอันนี้เห็ดคอ
นี่แม่ทายให้แม่
นี่ครับ นี่ครับ
อิ่มแล้วไปแล้ว
ช้างอ้วน
ไอ้ช้างอ้วน
แม่เราอยากจับมันอีก
มันเรียกขานจะกระจีผักเลย
ตัวไหนตัวใหญ่น่ะจะเป็น แม่พังหางดีนะคะตัวน้อยนี่จะเป็น โอ้ยนี่ <laughs> อ่ะพี่เติ้ล
อืม เดี๋ยว
ดื้อบ่นี่ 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 ดื้อบ่นี่
เปื่อนหมดเลย
เปื่อนบ่แล้ว
อยากทะลุบ่
ถ่ายให้เยอะแล้ว
อู้
เอ้ยเอ้ยดื้อไหมครับ ดื้อไหมครับ
ดื้อมาก
ดื้อไหมครับ
นี่ครับ
โอ๊ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อไง
เอาไปล้างมือไปล้างมือเปื่อน
กลับก่อนให้มันกลับ
อยากป้อนอ้อยอยากป้อนอะไรมันเนาะ ว่าได้
ไปแล้วไปกินอ้อยแล้ว เห็นตาอ้อยมาให้ไปหาอ้อยแล้ว
ดูขั้นอะไรอ่ะ
นี่แหละค่ะเขาว่าจะสั่งหน่อยขี้ดื้อ มาอีกแล้ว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  มาอีกแล้ว
เอาไห้มันมา
เอาให้มาลูกเอาให้วะเอาให้มิ่งวะ
นี่หนาแบมือจังสี่นี่แบมือแล้วให้จังสี่มันจังกินได้
แบมือแบมือ
เออ
แกมาต้อง ป้ามาต้องเอาไปป่อนนะหมีเองเด้อ
นะ
ไปกินบ่ บ่ เนี่ยเนี่ยข้ามบ่
อืม ตัวอยู่มากเลยล่ะ
นี่นี่ นี่ครับครับ นี่ นี่ครับครับ
เอาลาแบซีมือไปนี่แม่กี้เออเฮ็ดคือพี่เดียมันจะสูดเอา
นี่ครับ
ทีนี้ว่ามันตบหัวทีนี้
ฮะ
อุ้ยเด็ก
ขอบคุณครับ
นี่ครับเมียสวัสดีครับ
อ่ะถอยออกก่อนวะถอยออกก่อนอย่าเฝ้าให้วะจะกระบอกให้หวัดดีครับก่อนวะ
นี่แม่เบิ่งตาสิบอกตาสิบอกมันเฮ็ดจังซี่มันจังซี่ เฮ็ดจังซี่มันใส่หัวมันนะครับ ครับก่อน ครับก่อนเออ
คร
เฮ้ยไหั
ครับ
บ
นเจไอคอนไอลองเห็ด
ครับครับก่อน
ครับคร
ครับ คัรับ
บ
โอ้
ครับก่อนนี่
ขอบตา
มันตุกเก็บเก็บ
ไปเจ
ขับก่อนขับก่อน
เมื่อมันเห็นบังค่ะ
เออเอา
เจมึงจะไปไกลเด้มันเอาหนีวงสีจังซี่ได
ขับก่อน
อืม
เมื่อนั้นมันเฮ็ดอับปันบ่
แม่น
อืม
เนี่ย
แม่นแม่นอะปัดจุกเลย
วางหามันก็เกือบฟาดแล้วหัวจี
คุยละคุยละ คุยละขั้นนี้ละขั้นใดละ
อืมขั้นดากเนี่ยขั้นดากเนี่ย
เดี๋ยวก็ตดในสูดมดอก
เมื่อไหร่ไม่เก็บ
ตดที่กี่เดียวอะ
อ้วนมันละหมูอ้วนเลย
ตอนกูน่ะอย่า
ขน
ตอนขาบ
เหมือนขนหนังหมูเลย
มา
อันนี้ก็ช้างน้อยครับนี่ก็ช้างน้อย
นี่ครับให้มันนี่ครับ
ปะเอสองอันนี่นะ
อ่ะน้องแจ๊คเอาน้องกู
เอาคอใส่หัวแหม แล้วก็เบ้า
คือมันเต็มอยู่ในตุ๊กเต็มอยู่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ยกมันก็ไปยุงสั่นเด้แต่พ่อเสือผางเปื่อนนะ
นอน
มันก็ไปถูนั่นมัน
หนู
เราไม่ควรสกปรกเลยอันนี้อันนี้
เบียร์ขอในไอเจเดอ
ก็ไปขอไปแก่คนนึงของไปเห็นเปลือก นิ่ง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 
เดี๋ยวนะ กินทุกอย่างจริงๆ
กินกล้วยแล้ว
พยายามมันอยู่ใส่
เอาใส่กระเป๋าไว้
ระวังหมดนะเนี่ย
ครับอ่ะ
มันก็กิน
มันเอาทิ้งอ่ะเพราะเรา
อิ่มแล้วมั้งกินวิตามินไปหลายแล้ว